เพื่อนๆคะวันนี้เรือนักท่องเที่ยวมาจอดเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีรถบ้าน รถบ้านสิบกว่าคันค่ะ วันนี้มาเพิ่มอีก คือ Kitty ต้องทำอาหารให้แทบจะทุกคนที่อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นเรือนักท่องเที่ยวนะคะ คืองานใหญ่เลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราไปเตรียมกันเลยค่ะ ต้องไปเตรียมอาหาร โอ้โห เพื่อนๆวันนี้ Kitty แทบตาย ทำกับข้าวร้อยกว่าจาน ดูซิยังเหลืออีกเยอะไหม ยังเหลืออีกพรุ่งนี้นะเนี่ย ยังเหลือพรุ่งนี้อีกวัน รถบ้านสิบสี่คันค่ะวันนี้ แล้วก็เรือ เรือมีบางลำกลับไปแล้วอ่ะวันนี้ นี่คือแค่เบาๆนะคะ เดี๋ยวถ้าอากาศดีก็จะเยอะกว่านี้อีก ตอนนี้ก็เตรียมจะปิดร้านแล้วค่ะ ตอนนี้บรรยากาศตอนสามทุ่มนะคะ สามบรรยากาศตอนสามทุ่มของประเทศนอร์เวย์มันยังไม่มืด สามทุ่มปิด Kitty จะปิดร้านละ โอ้ดูสภาพ ยอ โต๊ะสุดท้ายแล้ว